คลิปเต็มนี่มันเขาบอกว่า เขา นับถือพระพระพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนธรรมมา คำสอนของพระพุทธเจ้าคือแบ็คเขา ก็คือการทำความดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละถ้าเราทำความดีแล้วอะไรมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ความหมายก็มีแค่นี้ นะครับเป็นคนบุคคลล้มละลายทำอะไรอะไรได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยผิดกฎหมายล้มละลายหรือเปล่าสองเอ้ยไปผิดเรื่องมาตราหนึ่งสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปดูรายละเอียดมาให้นะครับซึ่งซึ่งก็ วันนี้มิวมีโอกาสโทรคุยกับอาจารย์เบียร์ซึ่งอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาก็โทรมาแล้วก็มีโอกาสคุยกันนิดหน่อยวันนี้เขาต้องเข้ารายการอะไร นะครับถ้าให้ผมพูดถึงทั้งสองเรื่อง นะครับที่เป็นประเด็นอยู่ณปัจจุบันผมเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกัน เรื่องแรกเรื่องกฎหมายเนี่ยกฎหมายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับล้มละลายเนี่ย ถ้าศาลพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้ว ศาลล้มละลายนะพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้ว ลูกหนี้เนี่ยนะครับจะทำอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยต้องผ่านจปทคือหรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับกฎหมายเขาไม่ได้บังคับว่าลูกหนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ลูกหนี้ทำได้นะครับแต่ทำจะทำนิติกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับหรือนิติกรรมการค้าอะไรที่มันได้เงินได้ทองมาคุณต้องไปคุยนะ คุณต้องไปคุยแล้วก็ปรึกษากับทางจปทเขา เพื่อให้จปทเขาเนี่ยนะครับประชุมกันแล้วก็มีคำสั่งอนุญาตไม่อนุญาต แต่ถ้าเกิดทำไปนะครับเช่นอาจารย์เบียร์ทำสกรีนเสื้อขายอะไรพวกอย่างเงี้ย พวกนี้ทำการค้าก็จริงครับแต่เขาเรียกว่าทำตามฐานานุรูปเพื่อให้สังให้ครอบครัวตัวเองอยู่ได้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับมีมีเงินทองในการใช้จ่ายนะครับเขาเรียกว่าทำตามฐานานุรูปไอ้นี่ทำได้เลยไม่มีกฎหมาย นะครับ แล้วก็เอาไปพูดบอกว่าเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปบริจาคได้อะไรได้เรื่องบริจาคผมพูดเรื่องบริจาคที่หนึ่ง คนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมถามว่ารู้ข้อเท็จจริงหรือยัง ว่าไอ้การบริจาคที่บอกว่าเขารับบริจาคด้วยอาจารย์เบียร์เอาเงินบริจาคยังไงเนี่ยรู้ไหมข้อเท็จจริงเป็นไง เกี่ยวกับเรื่องบริจาค รู้ว่าข้อกฎหมายมันมันต้องเป็นอย่างนี้แต่ข้อเท็จจริงรู้ไหมว่าเขาไปทำอะไรมา เขารับบริจาคจริงหรือเปล่าเป็นบัญชีของใคร ท้ายที่สุดเงินทั้งหมดเนี่ยไปให้วัดให้ ให้ให้พระสงฆ์องค์เจ้าจริงไหม หรือว่าเข้าบัญชีอาจารย์เบียร์ หรือเข้าบัญชีคนอื่นหรือเข้าบัญชีเรามีคุณเข้าใจไหมข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยคุณ ไม่มีใครรู้เรื่องเลยนอกจากตัวอาจารย์เบียร์ ตัวผมก็ไม่รู้เรื่องวันนี้ผมได้ถามเขาไง นะครับแต่ให้ข่าวกันโคมโคมว่าโอ้โหผิดกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยต้องมีทงมีโทษเฮ้ผมฟังแล้วผมบอก คุณยังไม่เคยคุยกับอาจารย์เบียร์เลย คุณยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเลยคุณรู้ว่าข้อกฎหมายโอเคมันต้องผ่านเจ้างานพิทักษ์ทรัพย์บางเรื่อง นะครับคุณรู้กฎหมายแค่ไหนอ่ะก็รู้แค่นั้นแหละ แล้วข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นรู้ไหม การที่อาจารย์เบียร์สอบชวนคนหรือว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยครับบอกบุญเป็นสะพานบุญให้คนไปทำบุญ ผมมองว่ามันไม่มันไม่ได้เป็นความผิดหรอกครับ มันจะเป็นความผิดก็ต่อเมื่อไอ้เงินเหล่านั้นเนี่ยมันไปเข้าส่วนตัวอาจารย์เบียร์นะครับหรือเข้าอะไรเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้ไปถวายวัดไม่ได้ไปทำตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่สิผิด แต่ถ้าเขาพิสูจน์ได้เขาอะไรได้หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเรื่องของสมาชิกเขาอยากที่จะไปทำบุญ โดยขอให้อาจารย์เบียร์เป็นสะพานบุญให้อย่างนี้ก็จะไม่ผิดอะไร คุณยังไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรกันเลยแล้วก็ไปกล่าวหาเขาอย่างเงี้ย นะครับก็มีแม้กระทั่งทนายความบางคนออกมาพูดเนี่ยผมฟังแล้วผมบอกว่าเป็นทนายได้ไง ไม่รู้ข้อเท็จจริงเลยรู้ข้อกฎหมาย ใครๆก็รู้ผมทำมาเกือบสี่สิบปีผมก็รู้ข้อกฎหมาย นะครับแต่ผมไม่กล้าไปสรุปหรอกว่าผิดไม่ผิดเพราะข้อเท็จจริงจริงๆเป็นยังไงไม่มีใครรู้ผมก็ยังไม่รู้ จนได้คุยจนได้เห็นหลักฐาน ทุกบาททุกสตางค์ไปเข้าวัดเข้าวาหมดไม่เคยหลุดออกมาเลย มีค่าใช้จ่ายอะไรแจ้งได้หมดเลย แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ที่จริงเขาปลดหนี้ไปหรือยังเขาจ่ายหนี้ให้กับทาง ซี ไอ เอ็ม บี ที่เป็นเจ้าหนี้ครบไปหรือยังรู้กันหรือยัง พวกคุณก็ไม่รู้ เขาชำระหนี้กันเสร็จสิ้นกันไปตั้งนานแล้วคุณรู้ไหมเนี่ย แล้วไปกล่าวหาเขาอะ เพราะฉะนั้นการที่เราฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องฟังให้จบ ต้องรู้ทั้งข้อเท็จจริงนะ ถ้าจะให้ความรู้ด้านกฎหมายก็ต้องเอาข้อเท็จจริงนี้มามาบวกบวกกันไปด้วยไม่ใช่ไปถึงเอาแต่ข้อกฎหมายมาจับแล้วไปกล่าวหาเขาไม่ได้ฮะไอ้อย่างนี้ถือว่าเป็นนักกฎหมายที่ใช้ไม่ได้ ต้องสอบข้อเท็จจริงให้ ให้แน่ใจให้มีพยานหลักฐานก่อน นะครับถ้ามีพยานหลักฐานแน่นหนาแล้วโอเคเงินเนี่ยไม่ได้เข้าวัดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมีวัดแปดสิบกรรมการยี่สิบตัวอาจารย์เบียร์สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าเอาไปจ่ายจ่ายอย่างอื่นไม่ตรงประเด็นวัตถุประสงค์อย่างนี้สิครับเอาหลักฐานมาแถแถแถ อย่างเงี้ยถ้าอาจารย์เบียร์มีงั้นผมไม่ปกป้องนะ แต่ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าทุกอย่างเขาทำเนี่ยเขาถูกต้องหมดทุกอย่างเลยเขาเพียงแบบเป็นสะพานบุญให้ ผมถามว่าไอ้คนที่มาพูดพูดพูดกันอย่างเงี้ยคุณรับผิดชอบเขาไหมล่ะ รับผิดชอบอาจารย์เบียร์ไหม ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอ่ะ คุณกลับไปกล่าวหาเขาได้ยังไง อันนี้เรื่องหนึ่งผมฝากไว้ นะครับเรื่องเรื่องที่สอง มีเคสที่บอกว่าเป็น black black อะไรเนี่ยฮะผมว่าอันนี้น่าสนใจ เนี่ย กูมี black ดีใครทำอะไรกูไม่ได้หรอกแม้แต่นายกรัฐมนตรีคนเด่นคนดังแล้วก็ขออนุญาตนะครับอ้างไปถึงองค์พระมหากษัตริย์ ตุ้มตัดคลิปแค่นี้ ลงเลย นะครับแล้วก็มาบอกเห็นไหม จากช่วงมีหนึ่งสอง ผมก็ถามอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์พูดอย่างนั้นหรือเปล่าครับ อาจารย์เบียร์ก็เลยส่งคลิปเต็มมาให้ผมอ่าน คลิปเต็มนี่มันเขาบอกว่า เขา นับถือพระพระพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนธรรมมา คำสอนของพระพุทธเจ้าคือแบ็คเขา ก็คือการทำความดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละถ้าเราทำความดีแล้วอะไรมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ความหมายก็มีแค่นี้ แต่อาจเขาอาจจะพูดถึงว่าถึงคนนั้นคนนี้ถึงแม้แต่เลยเถิดไปถึงพระมหากษัตริย์ อันเนี้ยผมบอกอาจารย์เบียร์บอกอาจารย์ครับ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องความไม่เหมาะสม ที่จะพูด นะฮะคือการกล่าวอ้างอะไรเนี่ยมันต้องให้มันเหมาะสมพอสมควร อันนี้อาจจะเป็นการเลยเถิดพูดเลยเถิดแล้วไม่ไม่ไม่สมควรก็คือไม่ แต่ไม่ถามว่าไปหมิ่นไหมผมไม่ได้หมิ่น ผมผมมองว่าไม่ผิดกฎหมายนะ แต่คนที่แจ้งความเนี่ยผมบอกให้ระวังตัวไว้นะ จะติดคุกแทนอาจารย์เบียร์เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคุณไปเอาเทปที่เขาตัดต่อมาแล้วไปแจ้งความ คุณเอาแต่ข้อความที่สั้นๆที่เขาพูดเข้ามา แต่ไอ้ข้อความก่อนหน้านั้นที่เขาบอกว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าการทำความดีอะไรพวกนี้นี่คือแบ็คของเขานะ นี่ต่างหากคุณไม่ไปฟังให้จบคุณเอาตรงนั้นตัดตอนปุ๊บแล้วก็ไปลงไปลงไปลงไอ้คนที่ไปลงเนี่ยติดคุกทั้งนั้นนะ นำความเท็จเนี่ยเข้าสู่พรบคอมพิวเตอร์เต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้ที่ลงลงเนี่ยวันเนี้ย และถ้าไปแจ้งความด้วยเอาละเอาความเท็จไปแจ้งความนะ ผมบอกผมพูดในฐานะนักกฎหมายที่เป็นทำมาหลายสิบปีให้ระวังเรื่องพวกนี้ระวังให้ดี อย่าไปพลาดอย่าไปพลาด แล้วเดี๋ยวไอ้คนที่ไปแจ้งอะผมบอกให้ระวังตัวให้ดีเถอะ รับรองได้คนจะติดคุกจะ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 เปลี่ยนคนนะ นะครับ ต้องไปฟังเทปเต็มๆที่เขาพูดถึง ไอ้การทำความผิดเนี่ยทางอาญาเนี่ยเขาดูเจตนาเป็นหลัก ถ้าเจตนาเนี่ยมีไหมถ้าเจตนามี อย่าง อ่าผมพูดกันแล้วมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยโอ้ที่ตอนก่อนหน้านี้นะสักปีสองปีโอ้โหโดนคดีกันเยอะแยะเลยโอ้โหพูดจา อะไรเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมฮะโดนคดีติดคุกกันเป็นแถวตอนนี้ยังไม่ได้ประกันตัวกันเลยไอ้เนี่ยศาลดูเจตนา แต่ของอาจารย์เบียร์เขาไม่ใช่เขาโดนตัดต่อเทปแล้วเอามาใส่เพื่อให้คนเข้าใจผิด ถ้ามีการกระทำอย่างนี้ มีการตัดต่อเทปแล้วคุณเอาเทปที่ตัดต่อนี่ ไปแชร์ต่อกันต่อกันในใน เฟซบุ๊ก ใน TikTok ใน Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นการนำความเท็จนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ความผิดทางอาญาติดคุกหมดนะครับ ติดคุกนะผมเตือนไว้เลยนะติดคุกนะ ติดคุกนะครับ เพราะเขามีเทปเต็มๆอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เขาพูดถึงอะไร แต่ถ้าให้ผมพูดเนี่ยผมก็จะ บอกอาจารย์เบียร์ไว้ว่าการที่จะไปอ้างถึงองค์พระมหากษัตริย์มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ไม่ควรจะไปพูดถึงท่านท่านอยู่เบื้องสูง นะครับถึงแม้สิ่งที่ท่านสอนทำมันจะถูก แต่ก็ไม่ควรที่จะไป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 พูดถึงอย่างนั้นมันไม่เหมาะสมมากกว่ามันเป็นเรื่องความความไม่เหมาะสม นะครับเป็นเรื่องความไม่สมควรแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไปดูหมิ่นอะไรเป็นความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเอาดิผมท้าเลยไอ้คนไปแจ้งแจ้งเลยกล้าแจ้งแจ้งเลย เดี๋ยวเขาเอาเทปเต็มๆไปให้การจริงๆนะครับแล้วก็เอาพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไปให้การเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะติดคุกนะ และถามว่าผมพร้อมไหมผมก็พร้อมนะที่จะไปเป็นต่อสู้คดีให้
ค่ะ อ๋อแต่ว่าทางทางเราเนี่ยยังไม่ได้เอ่อเหมือนพูดคุยเป็นกิจลักษณะแบบจริงจังกับทางอาจารย์เบียร์ในเรื่องนี้ใช่ไหมคะเหมือนคุยกันแค่เบื้องต้นในวันนี้ก่อน
คุยว่ายังไงครับความหมายคือ
เอ่อเหมือนพูดพูดคุยกันนะคะในประเด็นเรื่องที่แกโดนแจ้งหนึ่งหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อผมไม่รู้นะว่าจะมีใครไปแจ้งอะไรผมไม่รู้ข่าวนะแต่
แจ้งแล้วเรียบร้อย
ใครใครอ๋อมีคนไปแจ้งแล้วใช่ไหม
ใช่วันนี้มีคนไปแจ้งค่ะ
อ่าระวังตัวให้ดีระวังตัวให้ดีว่านำความเท็จเนี่ยนะครับไปแจ้งความนะครับเพราะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเวลาสู้กันเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมรู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะเตรียมพยานหลักฐานไป
อืม
ไปให้การต่อศาลไปให้การต่อตำรวจเลยนะครับแล้ว
เป็นประธานชมรมอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเหมือนจะเป็นค่ะ
ก็เดี๋ยวจะติดคุกเอาไม่รู้ตัวนะไม่รู้กฎหมายจริงๆก็อย่าไปทำนะ
ใช่
นะครับให้ระวังไว้อย่างของผมเนี่ยวันนั้นสวดมนต์ที่วันสวดมนต์ในข้ามปี
ค่ะ
ก็มีเอาบริษัทผมไปด่าตอนนี้ผมกำลังฟ้องคดีนะ
อ๋อ
บอกไปเลยครับประกาศไปเลยว่าอีกไม่เกินสองอาทิตย์คอยรับคำฟ้องผมแล้วกัน มีนะฮะผมฟ้องเลยผมบอกผมประกาศไปแต่แรกแล้วผมฟ้องเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะเกี่ยวกับบริษัทผมนะ ทำให้ผมเสื่อมเสียนะ
อืม
ผมมีทั้งรูปภาพมีทั้งคำพูดมีทั้งอะไรทุกอย่างนะ ผมยังไม่บอกชื่อหรอกแต่ตอนนี้ผม list รายชื่อได้ชื่อหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีคดีเดี๋ยวจะส่งให้นักข่าวดูเลย
ค่ะ
แล้วคดีนี้ไม่ต้องเอาจุดดอกไม้ธูปเทียนมาขอขอขมานะไม่ต้องนะที่ด่าบริษัทหมอเสงไว้อะ อ่าไม่ต้องมาขอขมานะไปคุยกันในคุก นะครับให้มีแต่คำพิพากษาอย่างเดียวผม
หลังจากที่ที่คลิปที่ทางคุณวิวัฒน์พูดเอ่อเกี่ยวกับว่าจะช่วยอาจารย์เบียร์เผยแพร่ออกไปค่ะมีคนเข้ามาโจมตีเราเยอะไหมคะ
นะครับ คืออย่างนี้ฮะเขามาโจมตีว่าทั้งผมกับอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยการสวดมนต์ข้ามปีมันเหมือนกับเป็นการหลอกคนเข้ามาเพื่อที่จะขายของของบริษัทผม
อืม ค่ะ
ถ้าคุณไปออฟฟิศใหญ่ที่บริษัทของผมเนี่ยคุณจะเห็นว่าไอ้นั่นเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นบริษัทที่เขาขายยาก็มียาขายมีอะไรแบบปกติอยู่แล้วซึ่งแต่ละวันก็มีคนมาซื้อมาขายอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าเหมือนกับไปหลอกคนเข้ามาเพื่อจะมาซื้อยา
อืม
นะครับแต่จริงๆวันนั้นห้ามขายด้วยซ้ำไปยกเว้นว่าของชำร่วยอะไรบางอย่างซึ่งเราขายเราปกติอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะอาจารย์เบียร์เขาใช้พื้นที่หมดเราก็ไม่ได้ขายอยู่แล้ววันนั้นนะ นะครับแล้วก็ไปอ้างว่าเนี่ยไปร่วมมืออาจารย์เบียร์เพื่อหาเงินเนี่ยมีหลายรายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูผมจะฟ้องให้ดู
เออ ค่ะ
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานไว้แล้ว
อืม
เอาละฮะไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปบอกเขาเลยไม่ต้องไปลบคลิปเพราะผมผมก๊อปปี้ไว้หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรื่องเรื่องสู่ศาลแน่นอน
อืม
นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลอาญา นะครับมีหลายรายแล้วมีหลายรายแล้วนะครับหลายรายแล้วไอ้
หลายลายหลายลาย
ชื่อหลายหลายคนเนี่ยนะครับที่กล่าวอ้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่โดนแล้วฮะตอนนี้ผมให้ทำให้ทนายร่างฟ้องแล้ว เพราะได้พยานหลักฐานมาแล้ว ครับมีการฟ้องแน่นอนอาจารย์เบียร์ไม่ฟ้องผมฟ้องเอง
อืมเพราะว่าวันนี้ก็คือ
แต่ผมฟ้องคนมาด่าผมนะแต่ผมไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะมาด่าบริษัทผมอะ
ค่ะ
คือเราเรามีเจตนาทำไปเพื่อที่จะ จริงๆวันนั้นน่ะเจตนาเราจริงก็คือ ถวาย